ยาวๆไอ้น้อง โอเคพอใจแล้วไม่เอาแล้วเอาหกดาวเจ็ดดาวมาพอ เป่าโอ้โหปืน โอเค อืมอือหือเฮียเกียร์จัด ไปต่อเพิ่มโอกาสมึง อืมมานี่มานี่มานี่ เฮ้ยเอาหน่อยดี จี เอ็ม ขอสักหน่อยขอสักหน่อย ตัวเข้าไปอือหือแซ่อู้เชี่ย โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยกันนะทุกคนนะ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger นะทุกคน ตอนนี้ผมมาอัดคลิปสดเลยนะทุกคนนะนี่ก็ใช้ไมค์ stream เลยนะ คือตอนนี้ก็สี่ทุ่มเรียบร้อยเลยนะทุกคน ได้เวลาถล่มเกียร์คริสต์มาสนะ แต่เดี๋ยวขอสูตรก่อนด้วยทุกคนนะ ทำสูตรทำสูตรนะเฮีย อ่าสูตรสูตรสูตรโอโอเค สูตรเออ สูตร hyper โอเคมีตัวเดียว ไปแม่น้ำอควา สาธุลูกสาธุ มา โอ้ยโอกาสสาม แต่ดาวสามชิ้นว่ะเดี๋ยวดูเออดูเตซัสก่อน เราโจมตีกายโดนแน่นอนอือ อะไรเนี่ย พลังชีวิต หลบหลีก อือหืออุ้ยมีแต่ตัวดีๆว่ะ แล้วก็อัตราการตั้ง skill โอเค อุ้ยแต่อันนี้อ๋อโอเคคิดมาสไป let's go ไม่ให้พวกท่านทำเคผมนะสองพันเพชรเปิดหมดเลย มาตาโซมา ตอนนี้อัดสดเลยนะทุกคนนะ เสียงอาจจะเบาๆหน่อยเพราะว่าเข้าไปอืมคาถา โอ้โหลูกแก้วดำ ตัวเข้าไป โอ้ธนู อุ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยได้ไงกู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ โอเคเดี๋ยวเปิดอีกสักสามครั้งอ่ะ ขอเจ็ดดาวขอเจ็ดดาวเพื่อน ขอดีๆ จี เอ็ม ลูกตอนนี้กูเปิดมาพันเพชรน่ะไม่ได้สักอันเลย ขอเจ็ดดาวให้เป็นพิธี หืม มงกุฎ โอ้โหสร้อย โอเคกระดิ่งห้าสวย โอดาบโอ้โห ที่ยากชิ้นเดียว เดี๋ยวเอส เดทมีอะไรบ้างเนี่ยฮะ เจ็ดดาวคริสต์มาสเจ็ดดาวมีไหม อือเทียนคริสต์มาสโอเคมีอยู่ ไปต่อเพิ่มโอกาสมึง อืมมานี่มานี่มานี่ เฮ้ยเอาหน่อยดิ จี เอ็ม ขอสักหน่อยขอสักหน่อย ตัวเข้าไปอือแซ่ อู้เชี่ย ทุกคนโอ้กะกะโอ้กะกะ อ๋อนี่แหละเพิ่มโอกาสมาแล้ว โอ้ยอดเยี่ยมไหวพริบด้วยทุกคน แค่ บีไม่ พูดดังก็ไม่ได้ด้วยแน่นอนอยู่ เดี๋ยวไป เอ อืมกระดิ่งสวยอืมกางเกงแล้วก็โอ้โห ตอนยามห้าได้แปดดาวหนึ่งชิ้นแล้ว ตอนยำระดับโอเคที่แรกนึกว่าจะรีนะไม่รีนะไม่รีไม่รี เดี๋ยวไปต่อห้องนะเปิดยาวๆเปิดยาวๆ สามพันเพชรยาวๆไอ้น้อง โอเคพอใจแล้วไม่เอาแล้วเอาหกดาวเจ็ดดาวมาพอ เป่าโอ้โหปืน โอเค อืมอืมเฮียเกียร์จัดมา ทำไมมันได้งี้วะเฮ้ย เกมเอาหน่อยเพิ่มโอกาสนะเฮ้ย พอเจ็ดดาวมาให้หน่อยก็ดีนะ แปดดาวมาให้แล้ว <laughs> เนี่ยเกินไปเกมอืมโอเคคริสต์มาส อ่าอืม โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกู ตัดชิ้นเดียวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ออกเข้ามาก่อน โอเค โอเคออกเข้ามาออกเข้ามาไปกันต่อ ขออ่ะถ้าได้ ต่ำกว่าหนึ่งชิ้นอ่ะผมจะออกเกมเข้าใหม่เลยนะ แต่ถ้าได้มากกว่าหนึ่งก็เอาอยู่นะเอาอยู่ตัวเข้าไปนี่ สอง สาม อุ้ยเก้า โอเคหมวกหมวกหมวก เอ๊ะสี่อืมห้า เอ๊ะหก โอ้โหเชี่ยแล้ว เนี่ยคิดว่าหนึ่งชิ้น กูว่าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเอาออกเข้าใหม่ก่อน ลดราคาบ้าอะไรตอนนี้แป๊บนึงดิ ลดราคาบ้าอะไรโอเคมาเข้าเกมเป็น Darknet มามามาสวย Darknet ลูก เดี๋ยวกูอัดคลิปยังเนี่ยโอเคอันละอันละ เอ๊มาเข้าเกมเป็น Darknet มาเดี๋ยวผมจะสลับสุ่มนะตอนเนี้ย ไม่ไม่ดีกว่านี่ อ่าตัวไว้สุ่มโคตรแสงโคตรมืดเออ เอา เนี่ยกูได้แคมเปญคิดมาเฉย อืม คือตัวบินผมก็มีแล้วนะทุกคนคือเป็นลีโอนาร์ดบินเว้ย ส่วนคนนี้บิน เดือนนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะเนี่ย ในตัวนี้ไม่ค่อยสนใจเว้ย โอเคไปสุ่มต่อไปอีกสี่ครั้ง มาเลยลูกมะพร้าวลีโอนาร์ดศักดิ์สิทธิ์ไป ขอสักหน่อยเถอะนะได้เจ็ดดาวมาสองมาหนึ่งชิ้นนะ เอาชิ้นที่สองไหมผมเอาเกมโต๊ะเข้าไป โอ้ อืม โอ้โห โอ้โห เชี่ยโอ้โหชิ้นเดียว เละไอสัตว์เละ อ่ะลองเอาไม่เพิ่มเลยดิ มันจะดีป่ะไม่เพิ่มเลยเนี่ย ได้ปะเนี่ยไม่เพิ่มเรทลูก อ๋อนี่ไม่เพิ่มเรท จะได้ก็เข้าไหม โตเข้าไป อืมอุ้ยได้แล้ว โอ้โหโอ้โหอุ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยค่าเจีย ต่ำเตี้ยมากเลยตัวนี้ ไม่เป็นไรไม่หมิ่นเงินน้อยเว้ย อีกสองครั้งอีกสองครั้ง อีกสองครั้งนะทุกคนนะ ไปไปไป เอาเข้าไปอือเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้โหตัวเข้าไปโอเค โอ้ยเหี้ย มาเจ็ดครั้งปฏิหารเว้ยหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ดมันจะออกชิ้นเดียวจริงหรือลูก เอาโดนแน่นอนมาให้หน่อยก็ได้นะชื่นใจอ่ะเฮ้ย เอ๊ะนึกว่าใครเกมค้าง จัดมาดีขอหน่อยเฮ้ยทีม หูหนึ่ง หูสอง หูสามไอ้เหี้ยสี่ ห้าโอ้โห โอ้เหี้ยชิ้นเดียวเหี้ย ไปถอด โอเคไหนขอส่งไปกูมีสักหน่อยก็แล้วกัน แต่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 เล่นแต่แต่เล่นไปได้ไปได้เออ เออ แหมปานจะได้เหี้ย เอ๊ะ ดัตโซ โอ้เจสตาโปรหิไป ไอ้ไก่ซ่องแต่ง มาหาเนี่ย สมนี่ดีกว่า มาเลยลูก ส่งมานี้ต่อฮักกบฮักกบ ยาวๆปล่อยยาวๆบอกให้ เอาครบแปดดาวเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะเออ เอ๋ไปกันเลย จัตโซโอ้เจ็ดดาว โอ้โหเจ็ดดาวโอ้โห โอเคสวย เอ๋เจ็ดดาวโอ้โห โอเคได้แปดดาวมาหนึ่งตัวดาวยำดาวยำคุ้มคุ้มคุ้ม แหมเกลือนะสำหรับผมตอนนี้ตัวเข้าไปเจ็ด เจ็ด โอเคสวย โอ้โห โอ้โหโอ้โห มันจะให้ทีละตัวจริงดิเพื่อน นี่มันก็สี่ทุ่มสิบสองนาทีเลยนะ ตัวเข้าไป โอเคหนึ่ง สองอุ้ยอุ้ย สามตัว สามตัว อืมไม่ได้โอเค ไม่แต่กบไม่เกลือนะกบไม่เกลือตอนนี้ โอเคสวยถือว่าใช้ได้นะ แต่ไม่เป็นไรนะถือว่าใช้ได้ก็แล้วกัน อยากคิดว่าแม่งกระดิ่งไม่ได้เยอะอะทุกคนกระดิ่งได้น้อยมากเลย คือออกน้อยมากกระดิ่งตอนนี้ โอเคไหนดูดิ ได้กี่เพชร ถึงหกสิบไหม โอ้ยยี่สิบห้าเพชรว่ะ โอ้น่าเศร้า โอ้ลีกลีกลีกลีเหอะลีกลีเหอะเพื่อนอีกหนึ่งชั่วโมงโอ้ยตายห่ากู กูซักตายขาบ้านเลย ซักตายครับแต่กูก็อยากสุ่มมากเลยนะเมกูบินเนี่ยนี่ Explosion เนี่ย อืมยกเลิกเอามาสตะ โอเคสุ่มอีกสักสองครั้งก็แล้วกัน ถ้าเราก็ลังเลไงประเด็น ลังเลรู้ว่าสุ่มได้หรือเปล่านะ <laughs> เอาสักสองครั้งประเดิมประเดิมเพิ่มโอกาสไง เกิดได้เฮ้ยท่านลัคเก็ตเลเชอร์ โอเคกูว่าไม่ดีกว่านะไอ้เหี้ย ต่อไปน่าจะเจ็ดดาวเดิมอะ โอเค ไหนดูภาพรวมดิอาครัวนี่ผมจะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนดิเปลี่ยนแค่นี้ ไม่สีดูดิค่าเกียร์โอ้โห ค่าเกียร์อย่างเหี้ยทุกคนดูดิ ห้าสองห้าสามขึ้นอ่ะ ไม่มีเจ็ดสิบเลยทุกคน หมดแล้วดูดิ โอเคอย่างน้อยก็ได้นี่มาวะ โอเค โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเกือบลืมเกือบลืมเลย เกือบลืมการันตีนี่ มา เด้งเด้งสองครั้งหนึ่งสองสี่ครั้งไหม สามสี่ไป โซ่อุ้ย อืมแปดดาว เฮ้ยธาตุไฟ นี่ธาตุไฟ แม่งบังคับกูเปิดมีกูบินมาได้ไอ้สัสเอ้ย เกียร์เขาก็พอดีมั้งอืมแม่นยำ เฮ้ย โอเคบังคับเปิดก็บังคับเปิดป่ะ สักหน่อยสักหน่อยทั้งนั้น ขอสักหน่อยจ้ะสักหน่อย โอเค ก็ ความจริงก็ไม่อยากเปิดเท่าไหร่หรอกมั้งเฮ้ยแปดดาวอยู่แปดดาวมีแปดดาวมีแปดดาวโผล่ โอเคถ้ามีแค่เจ็ดดาวนี่ผมจะไม่เปิดต่อเลยนะ แต่มีแปดดาวโผล่ถือว่า เป็นบลูบลูก็แล้วกัน ตัวเข้าไปไม้โอ้โห เฮ้ยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยกูกูมือลั่นแล้วเนี่ยเออ มือลั่นแล้วมือลั่นแล้ว <laughs> จัดมาดี เดี๋ยวรีลีกรอกันนะทุกคนนะ โอ้ว่าไป อืมลำพายโอเค ไปกูไม่น่าเปิดเลยโคตรเปลือง โอเคโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้กันแล้วกันนะ ไหนไหนดูสิหมวกเมกุมินโอเคใช้ได้ จะไปก้าไหนนะจ้า นี่ของดีตัวนี้ โอเคใช้ได้แต่น่าเสียดายไม่ได้พวกอันนั้นนะ นะ คือช่องกลางผมเยอะมากเลยและก็ยังมีนี่นะทุกคนนะ นี่แหละทีเด็ดกู รองเท้า เนี่ยเด็ด เนี่ยดาวเนี่ยรองเท้าลีน่าผมยังไม่ได้ใช้เลย เจ็ดแปดเนี่ยดูดิ ช่องนี้ก็เยอะเนี่ยเจ็ดดาวนี่ขยะ ตัวนี้ก็หาคนใส่มาได้อยู่ห้องนี้ นี้เจ็ดแปด ตัวเข้าไปไม่มี อาวุธคือเหี้ยมากเลย ต้องอาวุธคือเหี้ยมากเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวแต่น้อยก็ได้เกียร์คิดบ้านไปเยอะอยู่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสริมให้นะให้อะไรนะสุ่มสองร้อยเพชรนะ แต่อาจจะมีเสียงพากย์นะทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปกันแล้วกันนะ ก็ไปแล้วสรุปสรุปคือ อ่าสรุปเลย แปดดาวสองหนึ่งสองสาม เทียบกับอดีตนั้น ก็เกือบเกลือก็แล้วกันคืออืม คือมันหมดไปเยอะมากเลยอะทุกคนคือ ได้เลยนะได้ได้เลยนะ ได้นะชิ้นเดียวอะแกคิดว่าชิ้นเดียวคือหลายรอบมากเลยสิบเป็นหลายรอบอะเออ ก็ถือว่าคุ้มกันแล้วกันนะตอนนี้อย่างน้อยเราก็ได้แปดดาวมาสองชิ้น